สวัสดีเพี้ยนๆทุกท่านด้วยนะครับ คือ ความจริงแล้วอ่ะผมจะมาแนะนำอาชีพ นานมากแล้วเลยนะครับ คือความจริงผมอัดไปแล้วเนี่ยนะ อัดไป 2-3 รอบแล้วครับแต่ก็ทำไฟล์หายนะครับ หลงบ้างลืมบ้างนะครับ บางทีอัดเยอะไปอ่ะอัดเยอะไปไม่รู้ว่าเอาไฟล์ไปไว้ที่ไหนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอาชีพนะครับ ทั้งหมดนะครับของเพลงกระบี่เมคา W นะครับแล้วก็จะมาบอกด้วย ว่าอาชีพไหนมันดียังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักอาชีพแรกเลยดีกว่านะครับ อาชีพแรกนะครับชื่อว่า ซ่อนปฐพีนะครับ นี่เลยนะครับคุณหัวล้นนะครับลงจีนหัวล้นคนนี้เลยนะครับ เป็นนักบวชนะครับนักบวชซ่อนปฐพีนะครับเป็นตัวตีใกล้นะครับ คือ ทุกคนไม่ต้องไปสนใจไอ้ stack ตรงนี้นะครับมันไม่มีผลอะไรนะครับ ฟังผมไว้นะครับไอ้ stack ตรงเนี้ย stack ตรงเนี้ยมันไม่มีผลอะไรนะครับมีผลแค่ว่าตีใกล้กับตีไกลนะครับเกมนี้นะ ต่อมานะครับอาชีพที่2นะครับเป็นอาชีพจอมยุทธนะครับ อาชีพจอมยุทธเป็นหนึ่งในอาชีพที่ยอดนิยมนะครับ เห็นอยู่บ่อยๆนะครับจอมยุทธ ต่อมานะครับ แท้งเงานะครับเป็นอาชีพที่แบบ เรียกได้ว่าคนเล่นเยอะที่สุดในเซิร์ฟแล้วก็ได้นะครับ คนเล่นเยอะมากนะอาชีพเนี้ยนะครับ ต่อมาเลยนะครับ แท้งเงาผมว่าเขาสวยนะเป็น อาชีพที่แบบสง่างามนะครับ เฮ้ยมันสวยจริงๆนะอาชีพเนี้ยเวลา ใส่พวกของแฟชั่น พวกดาบพวกชุดแต่มันดูเข้ากันนะครับ ถ้าแบบเพื่อนๆจะแบบเลือกเอามาสวยงามมาแบบ ผมแนะนำอาชีพนี้เลยครับแท้งเงาครับ ขนาดผมยังอยากเปลี่ยนเลยนะ <laughs> ต่อมานะครับอาชีพ ปีกทมิฬนะครับปืนทมิฬนะครับผี
ท่านพูดกับพี่ชายไม่ผิดแน่ๆ
ผีดิ คุณโลลินะครับโลลิสุดน่ารักของเรานะครับ เป็นอาชีพ ปืนนะครับเป็นอาชีพที่ยิงไกลเนาะ ต่อมานะเป็นอาชีพมหาปราชญ์นะครับมหาปราชญ์ก็เป็นอาชีพยอดฮิตเหมือนกันนะ
หากข้าสำเร็จเป็นอรหันต์ปฐพีจะไร้สิ้นอสูร หากข้ากลายเป็นอสูรสวรรค์จะพิพากษาข้าอย่างไร
แหมมีเสียงพูด มีบทพูดด้วยนะครับ มหาปราชญ์นะครับเป็นอาชีพที่คนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อมานะครับ
พื้นที่แห่งสวรรค์ปกครองด้วยกฎหมาย9บท
นักพจน์นะครับ
บัดนี้ข้าลงมือเขียน เหล่าปีศาจต้องยอมจำนน
เป็นอาชีพปัจจุบันที่ผมใช้อยู่เนาะ มันดูแบบหล่อเท่ดีนะครับสำหรับผมนะ ต่อมานะครับเป็น
ดูแลนภาแห่งสวรรค์
น้องงูนะครับ
ด้วยหลักธรรมขั้นสี่
นูวานะครับ นูวาไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะครับแต่ก็มีอยู่นะมีอยู่เหมือนกัน เป็นอาชีพที่ เซ็กซี่นะครับ <laughs> เซ็กซี่น้องงูนะครับต่อมานะครับเป็นอาชีพสุดท้ายแล้วนะครับ
หมาป่า มาทักทายอาวุธข้าหน่อยเป็นไง
หนูน้อยหมวกแดงนะครับเป็นอาวุธธนูนะครับ คือนะครับ เรามารู้จักอาชีพทั้งหมดของเกมนี้ไปหมดแล้วนะครับ มีทั้งหมด8อาชีพเนาะ คือผมจะบอกทุกคนว่า ความจริงแล้วนะครับ อาชีพในเกมเนี่ยมันไม่มีผลอะไรเลยต่อการเล่นต่อเกมนะครับ คือ มันไม่มีแบบอย่างเกมอื่นมันจะมีอาชีพนี้แก้ทางนี้อาชีพนี้แก้ทางอาชีพนี้นะครับ อาชีพนี้เวอร์ชั่นนี้ดีนะ patch นี้อาชีพนี้ไม่ดีนะครับแต่เกมนี้นะครับ มัน จะว่ายังไงล่ะ คือมันเหมือนกันหมด <laughs> อย่าง เอาอะไรเนี่ย ขาดการเชื่อมต่อ <laughs> อย่างอะ ถ้าผมเล่นตัวนี้นะครับเล่น อาชีพหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยนะครับ แล้วเอามาสู้กับอาชีพเนี่ย อาชีพจอมยุทธนะครับ นะโดยปกติแล้วว่าอาชีพที่มันตีใกล้นะครับส่วนมากมันจะถึกนะครับ ถึกแล้วก็เป็นตัวแก้ทางพวก carry พวก เนี่ยพวกยิงไกลพวก mage ใช้เวทอะไรพวกนี้นะครับแต่นี่มันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นอาชีพไหนคือเท่าเทียมหมดนะครับ คือคราวนี้ก็ต้องมาคุยกันเรื่องความชอบเลยนะครับว่า เพื่อนๆชอบ โมเดลอาชีพชอบอาวุธอันไหนนะครับชอบการแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวของตัวไหนนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับเกมเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากโหดอ่ะ เพื่อนๆไม่ต้องแบบ ตีบอสอย่างบ้าคลั่งนะครับ <laughs> ตีทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับได้นอนน่ะ ไม่ต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเกมนี้ เพื่อนๆจะแบบ level up ได้จากการเติมเงินเท่านั้นนะครับ ก็ไม่เชิงว่าเท่านั้นนะเพราะว่าการตีบอสธรรมดา มันก็มีแบบโอกาส drop นะครับยาเลื่อนเวลนะแต่มันก็น้อยมากนะครับแต่ถ้าอยากไปเร็วอยากอะไรก็ต้องเติมเงินแหละ นะครับ แต่สำหรับสิทธิพิเศษสำหรับ คนเติมเงินในเกมนี้มันจะมีแบบพิเศษมากๆเลยนะครับ พิเศษขนาดที่ว่าแบบสายฟรีแบบเทียบไม่ติดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ เพื่อนๆชอบอาชีพไหนก็มาเลือกเล่นกันได้นะครับสำหรับมือใหม่เนาะ ส่วนตัวผมนะครับ นี่เอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนแล้วนะผมชอบอาชีพนี้นะครับ แฟชั่นผมอยากให้ทุกคนแบบลองเข้าไปดู คือไม่ต้องแบบเลือกตัวนี้ก็ได้นะครับลองเข้าไปดู คนที่เขาเล่นอาชีพนี้นะครับ คือแฟชั่นมันสวยจริงๆนะ แทงเงานะครับสง่างามนะครับ แฟชั่นสวยนะตัวอื่นก็ไม่ใช่จะไม่สวยนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนแล้วกันนะครับ